เอาสบายดีทุกคนนะครับ มาพ้อกับหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ อยู่เขื่อนร้อยเอ็ดนะครับ เขื่อนร้อยเอ็ดนะครับ เป็นโครงการฝายน้ำล้นนะครับ ร้อยเอ็ดนะครับ โครงการฝายร้อยเอ็ดนะครับ คือโครงการฝายน้ำล้นนะครับ ของลำชีตอนกลางนะครับ ตอนกลาง หนุ่มร้อยเอ็ดได้เบิ่งกันว่าน้ำน้อยน้ำหลายส่ำใดนะครับ มาเบิ่งกับหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ ของสำนักงานชลประทานที่ 6 นะครับ กรมชลประทาน กรมเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ เอามาเบิ่งกับหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ ว่าเขื่อนร้อยเอ็ดเก็บน้ำไว้หลายปานใดนะครับ ระดับน้ำน้อยส่ำใดหลายส่ำใดนะครับ มาเบิ่งนำกันนะครับ เอาเป็นบรรยากาศนะครับ เอาเดี๋ยวมาเลียดไปเบิ่งหน้าเขื่อนกันนะครับ เอาอยู่ช่วงหน้าเขื่อนก็สิมาเบิ่งกันนะครับว่าน้ำน้อยน้ำหลายส่ำใดกับเขื่อนร้อยเอ็ดนะครับ โครงการฝายร้อยเอ็ด องค์ประกอบในโครงการโขงชีมูลนะครับ สำนักชลประทานที่ 6 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ เอามาเบิ่งมวลรวมกับน้ำนะครับ ในลำน้ำชีของจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาน้อยหลายส่ำใดนะครับ มาเบิ่งปริมาตรนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ธงสีฟ้าอยู่นะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์เพิ่นบอกว่าน้ำวิกฤตบ่วิกฤตนะครับ เพิ่นใส่ธง คันสีฟ้าก็ถือว่าเป็นปกตินะครับ ถือฟ้านี่ก็เป็นปกติของการให้สัญลักษณ์ว่าเขื่อนเฮากับภาวะปกติ คันสีเหลืองนะครับ สีเหลืองก็เป็นเฝ้าระวัง สีแดงก็สิเป็นวิกฤตนะครับ วิกฤตนะครับ ก็ให้ระวังนะครับ ให้ระวัง มาเบิ่งน้ำ มาเบิ่งการมาตราระดับวัดนะครับ ตอนนี้เขื่อนกักเก็บน้ำนะครับ หนุ่มเลยก็บ่เข้าใจว่ากักเก็บแบบใดนะครับ อันนี้กับปริมาณนะครับ กักเก็บนะครับ ตอนนี้น้ำก็อยู่ระดับที่สูงอยู่นะครับ ถือว่าสูงนะครับ การกักเก็บน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นทางสันเขื่อนนะครับ ฝ่ายทางกักเก็บน้ำ อันนี้ด้านกักเก็บน้ำทางเขื่อนนะครับ เขื่อนตอนกลางของแม่น้ำชี เพื่อเอาไปใช้ในการเกษตรและการเกษตรของพี่น้อง การทำนาปรัง หนุ่มเหล็กก็ได้ทำนาปรังก็ย้อนน้ำชีตัวนี้ล่ะพี่น้อง นี่ละหม่องเก็บก็จากนี่ขึ้นไปก็สิพุ้นล่ะครับ ขึ้นไปทางสารคาม กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ โคราชนะครับ น้ำกักเก็บตัวนี้นะครับ ก็สายยาวพอสมควร น้ำก็ลงหลาย หลากหลายพอสมควรนะครับ สามารถที่นำไปใช้การเกษตรได้อย่างดีนะครับ เอามาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งตอนล่างของใต้เขื่อนนะครับ มาเบิ่งตอนใต้เขื่อนนำหนุ่มร้อยเอ็ดว่าน้ำน้อยน้ำหลายส่ำใดนะครับ มาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งใต้เขื่อน อันนี้ก็เป็นช่องทางปลาโจดนะครับ คือปลาตามลำน้ำธรรมดามันก็สิมีการให้ปลาขึ้นไปเพาะพันธุ์ได้ตามลำน้ำนะครับ โดยบ่แบ่งแยกกัน เพราะว่าทางเขื่อนเพิ่นก็ออกแบบมาว่าให้ปลาขึ้นไปได้นะครับ ถึงสิกักน้ำไว้กะซ่างนะครับ ปลาสามารถไปได้นะครับ อันนี้เป็นตอนล่างนะครับ ตอนล่างของแม่น้ำชี อันนี้ตอนล่างของแม่น้ำชีนะครับ เอาเพิ่นกำลังก่อสร้างนะครับ หม่องพักผ่อนนะครับ อันนี้ก็ตอนล่างของแม่น้ำชี อันนี้น้ำเพิ่นปล่อยลงมาก็คงบ่ปล่อยหลายนะครับ ปล่อยบ่หลายปานใด เพื่อกักเก็บไว้นะครับ ทยอยปล่อยลงมานะครับ อันนี้ก็บ่งบอกถึงเข็มนะครับ กักเก็บน้ำได้หลายปานใด ความต่างระดับกันนะครับ ก็คงจะเป็นการต่างระดับระหว่างตัวบนกับตัวล่างนะครับ อันทางพุ้นก็สิเป็นสะดุ้งของพี่น้องนะครับ ที่ใต้ลุ่มน้ำชี วิถีชีวิตของไทบ้านเฮานะครับ การทำมาหากินนะครับ ลงเขื่อนลงสะดุ้งหาปูหาปลานะครับ เพื่อจำหน่ายนะครับ นี่แหละครับ ใต้เขื่อนนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้เปิดน้ำนะครับ เพิ่นเปิดชะลอน้ำออกเบาๆ บ่ได้ตัวเปิดน้ำแฮงนะครับ เพื่อว่ากักเก็บน้ำให้พี่น้องได้ใช้กันไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งตอนบนและตอนล่างนะครับ ทั้งตอนบนและตอนล่างนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวสันเขื่อนนะครับ ทั้งหมดนี่ก็สิมี 1 บาน 2 บาน 3 บาน 4 บาน 5 บาน 6 บานนะครับ ทั้งหมดก็ 6 บานนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกบานนะครับ บานใหญ่ๆ บานประตูนะครับ เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดมาเบิ่งบานประตูน้อยใหญ่ส่ำใดนะครับ นี่แหละครับ ความต่างระดับนะครับ ต่างระดับน้ำนะครับ เพิ่นเก็บไว้ก็หลายเมตรนะครับ ก็คงจะเก็บกักได้หลายพอสมควรนะครับ ก็เป็นตาย้านนะครับ ลึกนะครับ ก็อย่าไปใกล้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอา อาจอันตรายก็ได้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ สันเขื่อนนะครับ ทางพุ้นก็สิเป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับ ก็สิมีนกพิราบมีหยังมาอยู่นะครับ นะครับ อันนี้ก็ทางใต้เขื่อนนะครับ น้ำนี่ก็ทางหนุ่มร้อยเอ็ดก็ได้เฮ็ดนาปรังนะครับ ได้เฮ็ดนาปรังก็ย้อนเขื่อนตัวนี้ล่ะครับ เพราะว่าเพิ่นก็เก็บไว้นะครับ บ่ให้น้ำแห้งนะครับ สามารถปล่อยไปเลี้ยงพี่น้องตามส่วนต่างๆ ที่สูบขึ้นไปเฮ็ดนาปรังได้นะครับ อันนี้เพิ่นก็ปล่อยไปนะครับ ให้พี่น้องได้เฮ็ดนาปรังกันนะครับ ด้านเทิงกักเก็บก็ด้านบนนะครับ ความต่างระดับกันพุ้นล่ะนะครับ ด้านบนนะครับ ทางด้านบน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆ นะครับ กับหนุ่มร้อยเอ็ดที่มาหาข้อมูลให้พี่น้องนะครับ ได้เบิ่งว่าน้ำน้อยน้ำหลายส่ำใดนะครับ ก็ขอความกรุณานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้หนุ่มร้อยเอ็ดแหน่เด้อนะครับ มาเบิ่งเขื่อนนะครับ เอาหรือกดแชร์ให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่า น้ำเขื่อนเฮาก็ยังหลายอยู่นะครับ น้ำลำน้ำซีสามารถสิเฮ็ดนาปรังได้อย่างสบายนะครับ สำหรับคลิปขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ